สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะเป็นนะคะ ลูกมือเนาะ เบิ่ง พิมพ์ยาฮอร์โมนออยเบิร์ดนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอาทรายไปตรงนี้นะคะ ถูไปทั้งทั้งทั้ง โอ้โห ณ เวลา 4 โมงเย็นแล้วนะคะ ยังแบบแดดเปรี้ยงๆ อยู่เลย แป๊ด หนักอยู่นะคะ เราไม่ต้องอ้อมไกลเนาะ เพราะมันหนักนะคะ เอาไกลๆ เลย ย่างลัด ย่างลัดนี่แหละ ลัดป่าลัดดงนะคะ ลัดอันนี้มือ เอาตะป่าละ ไม่ไหวนะคะ มันร้อน ร้อนด้วย อย่างน้อยไปใกล้ๆ นี้ก็ไม่ไกลเนาะ นะคะ ไป เดี๋ยว อ่างยากุชิมุกตานะคะ อึ๊บ อันนี้จริงทรายอ่ะ อยู่หลังบ้านก็เยอะอยู่นะคะ โอ้โห มาแอบดูดีทำอะไรเอ่ยนะคะ ตอนนี้ก็ที่ปลูกต้นไม้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ว้านนะคะ นี่คือทำอะไรคะ อันนี้ อธิบาย FC ฟังหน่อยสิ
อันนี้นะครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น ผนังเก่านะครับผมที่เราเอาออกจากตรงนี้นะครับ
เอาออกจากตรงนี้
ครับผมแล้วก็ก้อนอิฐก็เอาออกจากตรงนี้นะครับผม
ค่ะ
อันนี้เราก่อใหม่นะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็เอามาทำฮ้านหมอลำซิ่งนะครับผม
เอาพูดง่ายๆคือ
เด้อนางเด้อ ฮึบฮึบ เอาไม่ใช่เนาะ
เอาอันที่มันอันถิ่มเอามาใส่ใหม่เห็นบ่ เก็บมา อะไรวะ
ครับ มารีโนเวทใหม่ครับผม
อ๋อ
ครับผม
เราจะทำเป็นชั้น
แม่นนะครับผม เพราะว่าเฮาบ่มีเงินซื้อใหม่เนาะ
เอาแบบนี้ละ
ครับผมแม่นนะครับ
โอเค FC อย่าดราม่าอย่าอะไรนะคะไม่ให้ดราม่านะคะ
ครับผม ครับผม แม่นแล้วเนาะ นะครับ
สิถิ่มก็เสียดายเนาะ
แม่น ครับผม ถ้าไม่จนทำไม่ได้นะครับผม FC แบบนี้นะครับ ก็มันก็พอใช้ได้อยู่เนาะนะครับ ก็เลยทำเป็นฮ้านหมอลำซิ่งขึ้นมา แล้วเราก็จะทำประตูนะครับผม
มีประตูเลยนะคะ
เก็บของได้ด้วย
ด้านนี้ทำไหมเนี่ย
แล้วก็ชั้นอันนี้ก็วางของได้ด้วยนะครับ
เนี่ย ถัดด้านนี้มาทำมาหาอ่างเล็กๆนี่
อันไหน
แต่ก็ทำก็ดีเนี่ย
ตรงไหนครับ
เนี่ย
ไม่ เผื่ออย่างอื่นบ้างครับผม พื้นที่มันน้อยครับผม
เขาเอาไปสิปั๊บปั๊บมาสินะพอเนาะ
อันนี้ก็ใส่ได้เยอะนะครับผม เพราะว่าเราจะใส่แค่ของใช้ที่มันเป็นพวกผงซักผ้านะครับผม แล้วก็อันพวกสบู่ยาสีฟันนะครับผม ยาสีฟันคอลเกต สบู่วิเศษ วิเศษอนามัย โปเชะนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ แล้วก็ด้านบนเราอยากวางอะไรก็วางไปนะครับ แม่น
ส่วนแบบไม้เราก็จะแกะออกอยู่ใช่ไหม
ครับผม ใช่
ทำให้มันแบบติดกัน ให้มันเป็น
ครับ เพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์นะครับผม FC นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ที่แรกเขาว่าสิเฮ็ดอันแบบอัน ให้มันค้างไว้เลยเนาะนะครับแต่ว่ามันก็สีกออกนะครับก็เลย
แม่แต่มันก็มาเฉียวเอง
แมนนะครับผมมันทางออกเองเนาะนะครับก็เลยเอาประสบการณ์จากตรงนี้นะครับเพราะว่าเราก็ไม่เคยทำดีเดย์ก็ไม่เคยทำนะครับ อันกะ
แล้วก็เอาไม้ออกไม่ได้เห็นปะ
แมนเพราะว่าดีเดย์ต่อกันนี่นะครับผม
อ๋อ
มันก็เลยออกไม่ได้แต่ตัวนี้นะครับผมเรามีประสบการณ์แล้วนะจ๊ะนะครับ อันนี้
แต่ถ้าเราก็ปูกระเบื้องข้างบนก็ได้เนี่ยเศษกระเบื้องทำจะไม่เลอะ
ครับผมมันก็ได้แต่ว่า อยากให้มันเป็นคลาสสิกนะให้มันเป็นแบบ ดูแบบ จังสิแหละนะครับผม นะครับ ประมาณนี้แหละเนาะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราทำมันจอดกันแล้วนะครับผม FC เราก็จะเอาง้างไม้ออก
เดี๋ยวมันเสร็จก่อนเนาะอันนี้คือเริ่ม
แมน แมนครับผมให้มันออกเองให้มันออกเองมันสิบีออกเองครับผม FC นะครับผมแล้วเราก็อัน slope ลงข้างล่างเนาะ
เราจะแยกออกกันนี้ออกจากกันนี้
ครับ แมนเพราะว่าอันนี้เขาแค่อันตั้งเบิ้งซื่อๆนะครับผมอันนี้เราก็ยังไม่ได้ยึดอันนี้มันก็ออกได้
ซ่องของคน
นะครับ
อ๋อใช่ไหม
แมนนะครับผมเขาก็ slope ไม่ลง นะครับแล้วเขาก็เอามาย้ำมาอีกนะครับผมเราก็ปูออกมาอีกเนาะนะครับผมเพราะว่าไอ้ตรงนี้นะครับผมตรงด้านขอบนะครับเราก็ยิงน็อต นะครับผมเลี้ยงไว้แล้วนะครับมันก็จะยึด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 นะครับมันไม่หักหรอกเนาะนะครับผม ประมาณนี้เนาะ นะครับเผื่อเราฉาบขึ้นมาความหนาของไอ้ตรง ฉาบผนังเนาะนะครับผมมันก็จะโอบกันไว้นะครับ
ก็เป็นเนื้อเดียวกันได้เลย
มันก็ แมนนะครับผม ประมาณนี้เนาะนะครับดีๆก็ไม่เคยทำหรอกครับผมแต่ว่าก็ทำไปทำมาก็จินตนาการไปเอาของกันที่ห้องอันตัดออกเนาะท่านสิทิมก็เสียดายนะครับผมเป็นเงินเป็นคำ
หกแล้วแม่ที่ถิ่นก็หก
แมนนะครับผม
เสียขยะ
อันเป็นเศษขยะละล่ะเนาะเราก็เอามาประยุกต์ใช้นะครับ ให้มันเป็นมีประโยชน์แล้วก็ใช้ได้ด้วยเนาะ
จ้าแบบให้คุ้มค่าที่สุด
นะครับ ครับผม
แต่สองคนออกแล้วก็เอาคนมาอีกต่อ
แมน แล้วก็ไอ้ตรงนี้นะครับผมเราไม่ต้องกลัวนะครับผมว่ามันจะ อันเงงฟาดกระแตเนาะนะครับอันฟาดกระบาลนะครับผมเพราะว่าเรายิงน็อตไป
ลองกัน
ทีละ4ตัวนะครับผม
อ๋อเรายิงมันทำหมดแล้ว
แมนเพราะว่า ดีเดมองเห็นบานพับนี้นะครับผมมันไม่ได้ใช้นะครับไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่เนาะ
เออ ภาษีดีเลย
นะครับก็ประยุกต์เดี๋ยวเราขัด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 และลงแว็กนะครับผมมันก็จะสวย
ว้าว
นะจ๊ะนะจ๊ะ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับผมที่ชม ช่องมุกตาพาเพลินนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับผมก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับผมขอให้ครอบครัวของทุกท่านนะครับผมจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดนะครับขอให้ร่ำร่ำรวยรวยเงินทองมากมายนะครับผมทุกท่านเลย
แค่นี้นะ
สวัสดีครับ